What she think, boy? Forget the debate, boy. They feeling me like Obama and Hillary. So pick up your artillery before you get cut like umbilical cord. Let's go.
เอาเลย
Know I had to remix this thing right here. Flo Rida, congrats, boy, you done got yourself one. <laughs> One time them groundhogs always showing love. E-class, what it is, what it ain't. Come on.
เอาเลย
อะไรวะเนี่ย
เหลืออยู่4คนนะคะ ดูคู่นี้ดูคู่นี้
ได้ขายาวขายาวได้เปรียบ
เอกอะเอกอะ
ไม่เหยียบกันเองเลยนะ
แตกไปแล้ว1เหลือ4จับเวลาจับเวลา
จับเวลานะ
เหลือผู้หญิงคนเดียว เร็วเร็ว
เฮ้ยเร็ว
คุณกายคุณกายอยากได้อะไรนะ อยากได้อะไรนะ ล้อมวงให้เล็กลงแล้ว
เอาจับมือล้อมวงให้มันแคบเข้า จับมือไว้อย่าให้ออกจากวง จับมือไว้อย่าให้ออกจากวง จับมือไว้อย่าให้ออกจากวงมันแคบเข้า
ใช่เข้ามาอีก
แคบเข้าไปแคบเข้าไป
บีบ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 
แคบเข้าไปแคบเข้าไป เอาแคบเข้าไป แคบเข้าไป ลมมันอ่อนแล้ว
ยกขามันเหยียบไม่ได้อ่ะ ห้ามยกขานะครับ เฮ้ย ไอ้โดนลุมเว้ยเฮ้ย ไอ้โดนลุมเว้ย
ห้ามยกขา
อ้าวสรุปชนะทั้งสามคนแล้วกัน
ชนะ3คนเลยนะคะ
ห้ามยกขาห้ามยกขาแล้วห้ามยกขา คนไหนยกขาจับแพ้ออกไปเลย ห้ามยกขานะ
1 2 3
ห้ามยกขาหนีอย่างเดียว ห้ามยกขาหนีนะ
สันออกเลย
เล่นอย่างอื่นดีกว่า
เออกอดคอเลย
เอาเข้าไป
ตามมือกัน ถ้าใครปล่อยมือหลุดแพ้
เอามือหลุดเอา เฮ้ยแล้วมันจะเหยียบกันยังไงวะ
นั่นน่ะสิมันก็ต้อง
มัน
ปล่อยแต่อยู่ในวงนี่แหละ
อยู่ในวงเนี่ย
ห้ามยกขาลากขาได้
ห้ามยกขามันยก
ห้ามยกอย่างเงี้ย
ห้ามกระติบห้ามกระเต้นหนีห้ามกระเต้นหนี
แพ้ลาก
เดี๋ยว ยกขาจะหนีได้ไงเดี๋ยวตายอย่างเดียว
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยพวกเราผลักเข้าไปเลยเฮ้ยผลักเลย
สองพี่น้องแข่งกัน
เอาเลยเอาเลย
ฉันนี่นะชมหน้าผู้ชนะ
ขายาว